สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Anker Academy วันนี้เราจะมารู้จักกับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ที่มีความเป็นสากลและได้รับความนิยมไปทั่วโลก นั่นก็คือเทคโนโลยีชาร์จเร็ว PD หรือ Power Delivery นั่นเองค่ะ เทคโนโลยี PD เป็นการชาร์จเร็วที่มีค่าโวลเทจสูง ซึ่งสามารถรองรับการจ่ายไฟได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์ ตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ โวลต์ สูงสุดถึง ห้า แอมป์ ซึ่งตามมาตรฐานของ PD นั้น จะต้องจ่ายไฟผ่านช่อง ยู เอส บี ซี เท่านั้น ซึ่งประสิทธิภาพของเขาก็คือ สามารถปรับความเร็วในการชาร์จในช่วงแบตเตอรี่ต่ำ ให้มีความเร็วมากกว่า สี่ เท่าของความเร็วปกติ หรือสามารถชาร์จแบตมือถือของคุณจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้น และหลังจากนั้นจะปรับค่าโวลเทจลง เพื่อถนอมรักษาแบตเตอรี่ของคุณให้ใช้งานได้ยาวนานนั่นเองค่ะ เทคโนโลยี PD รองรับชาร์จเร็วให้กับแบรนด์ดังอย่าง Apple ซึ่งใช้ได้ตั้งแต่ iPhone แปด iPhone แปด Plus iPhone X Series iPad Pro โดยใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม ควบคู่กับสาย ยู เอส บี ซี to Lightning และหากคุณต้องการใช้ชาร์จเร็ว ก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมที่รองรับ อย่างเช่น สายชาร์จ หัวชาร์จ อะแดปเตอร์ ก็ต้องรองรับเทคโนโลยี PD ด้วยเช่นกัน และนอกจาก Apple แล้ว เทคโนโลยี PD ยังสามารถใช้งานร่วมกันกับ Google Pixel แล็ปท็อปที่รองรับ ยู เอส บี ซี และมือถือ Android ที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี และรองรับ Qualcomm Quick Charge รวมถึง Adaptive Charging และอื่นๆ ได้อีกด้วย และปัจจุบันค่ะ Anker ได้พัฒนาอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีชาร์จเร็วบรรจุไว้มากมาย ทั้งอะแดปเตอร์ power bank สายชาร์จ หรือแม้แต่หัวชาร์จบนรถ เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย และสะดวกสบายที่สุดนั่นเอง คุณสามารถติดตามเรื่องราวดีๆ กับ Anker Academy ได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก Anker Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ